กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาที่วัดถ้ำภูพระเจ้าเนาะคะเนาะ อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลค่ะ ก็มีนักแสวงโชคเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคขอลาภเห็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชม เห็นสามโตวกับสองโตวชัดเจนชัดแจ๋วเนาะค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ เอฟ ซี เนาะ กำลัง ขอเลข กันครับ ลองเบิ่งครับงวดวันที่หนึ่งเนาะครับเนาะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ จะเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาทำบุญนักแสวงโชคกันมาหลายครับ
เลขตัวเลขศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งท่านผู้ชม เป็นมาเหตุบุญเนาะค่ะเนาะ จุดถูก
ถ้ำภูพระเจ้าครับ
จุดถูกได้เลขเนาะค่ะเนาะ
เป็น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้เลขตัวใดคะ
บ่ได้เบิ่งค่ะเมื่อกี้
อ๋อบไดิเบิงนะคะเนาะ
ได้ไหมเราศูนย์หกหนึ่งเมื่อกี้นี่ครับ
ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
นี่เนาะค่ะเนาะ
ว่าทำไมเฉย
ค่ะ
มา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 เอาเลข
ว่าใจถ้าเว็บที่ให้น้องเนี่ยร้านนี้
ค่ะ คุณยายเพิ่นได้เลข
นี่นี่นี่หินก่อนนี่มาเทียงมองนี่นี่
อ๋อค่ะ
นี่นี่หินก่อนนี่หินกระมองนี่ หินมองนี่เทียงมองเทียงมอง นี่ทางมองไงนี่ทางไม่เป็นยังที่หังที่มีบอกเขาจะถือเลยถือบ่ นี่นี่ก็นี่นี่
คุณแม่เพิ่นกำลังทำพิธีครับ
เออก่อนไปไหน
ครับ นั่งถ่ายต้องเป็นหลายครับ
ตกเลย แค่ฝนตกไม่ยานอะไร
ว่าเขาเป็นคู่เป็นคู่เป็นเจ้าเป็นอย่างเขาหน่องเนี่ยเขาก็มาบ้ามาหยังอ่ะ
ย่อหินนี่บ่ครับ
แม่แม่นี่นี่หินก่อนเลย
คาถาที่ สมความปรารถนานี่ก็สิยกขึ้น
มาจังเลยก็เจ้าไม่คู่เป็นขั้นกับเจ้ามาแต่
ครับ
อ่า
เดี๋ยวให้อาจารย์ทำพิธีเบิ่งครับ เบิ่งเลขให้ เอฟ ซี บาวแอมบ่ทงเนาะครับเนาะนี่ครับมาหลายครับ
เอาบ่แม่ก็บ่ได้กลัวได้เนี่ยของโยมแม่ก็อยู่กับแม่
ครับ
นี่เสียงเบิ่ง
เอาคุณแม่ เบิ่งสามตัวให้นะครับ สามตัวงวดวันที่
อ้าว
หนึ่งกรกฎาคมพศสองพัน
ให้เขาเองสิงอให้เขาเองอธิษฐานเอาเองอ่า
อธิษฐานเอาเองเลย
แม่ที่คือเองก็คือบ่คืออธิษฐานเอาเองโอ้
ครับขอตัวแทนคนหนึ่งครับ
อ่า
ใครก็ได้
ไปดีกว่า
ให้ให้น้องเลยครับเข้ามาครับมามามาเบิ่งครับมาเบิ่งครับ
ไปอย่างคือ
มาเลยครับเชิญเลยครับผม
อย่างมันคือแต่เป็นคู่บอกคือแต่เป็นเจ้าเป็นง่าย
อยู่จังหวัดใดครับเนี่ยครับ
อยู่อุบลครับ
จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับ
เรื่องนี้ก่อนเลยกราบพระก่อนถามเกลือ
หนุ่ม มาทำบุญกับ
อันนี้ถามก่อนกับจะย่าเพื่องหรืออะไรไปกลัวได้เนี่ยเขาก็เป็นคู่เป็นทางมันพวกเป็นเจ้าเป็นง่ายเขามาแก่มาปด อืม
เดี๋ยวขอเอาขากล่องสั่นๆกันจักหน่อย เดี๋ยวนะครับ
นี่ก็อันนี้ก่อนนี่แหละอันนี้ถามบอง
เดี๋ยวเดี๋ยว อธิษฐานแล้วครับ มาขึ้นเอาซองเบิ่งเลขเบิ่งครับน้องซองเบิ่งเลขเบิ่งเห็นตัวใดครับ
อ้าวเอาลองบังลองบัง
ลองเบิ่งเลขครับ
เอาเลยนะ
อ่ะโอ้โหคนพายอยู่เก่าอยู่อ้างอ่ะจะพวกจะใกล้ ลองบัง
กำลังซองเบิ่งเลขให้ครับ
สามหกแล้วครับ
สามหกบ่ครับ สามหกครับ เอฟซี สามหกอยู่จังหวัดอุบล อำเภอหยังครับ
อยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับหนุ่มรูปรอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแนวทางสามหกครับสามตัวละครับขอสามตัวนะครับ
เห็นอยู่สองตัว
จุดทูบเลยตัวใดคะ
สองตัว
จุดถูกยังไม่ได้
ยังบ่ได้จุดถูกนำโชคเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อันแต่
แต่ว่าพี่คนนี้เพิ่นจุดจุดใดตัวใดคะคุณพี่
โอ้เดี๋ยวจะ
โอ้ค่ะเดี๋ยวจะไปซองเบิ่งนะคะเนาะ
สามหก
สามหกสามหกค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งถูก ที่คุณพี่เพิ่นจุดเนาะค่ะเนาะ
ฟึบนานขึ้นแล้วครับอู้ สมความปาก
สมพรปรารถนาค่ะ
สมความปรารถนาเบาเวิมเวิมเลยครับเอาเบิ่งสามตัวเบิ่งแหละครับบาทนี้ ครับโบเบิ่งให้เลย <laughs> มาบาทนี้ครับอ่ะน้องคนสวยมาแล้วครับ อยู่จังหวัดอุบลคือกันบ่ครับ อ่า อันนี้
หมวกหมวก
อันนี้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถ้ำภูพระเจ้า
เอาไว้ของใหม่เลยกุ้งหนึ่งก็ ไปกินกุ้งถามเรื่องหลังก็กุ้งหา เอาไว้กุ้งหาวะของใหม่ก็กุ้ง อะไรของช้างก็ใจก็ได้นั่งได้
เบาเลยครับปึ๊บนานขึ้นเลยครับผม สุดยอดสุดยอดเอาเบิ้งเลขเบิ้งครับน้อง เบิ้งเลขเบิ้งเอาโชคเมื่อบ้านรางวัลที่หนึ่งครับ จ้องดีๆครับเพื่อเห็นสามตัวว่าหันไปได้สามหก บ่เห็น ออกมาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง แปดเก้าครับเดี๋ยวเด้อครับเด้อเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ ขออนุญาต
แปดเก้ามันบ่คะ แปดเก้าแปดเก้า
เดี๋ยวที่ ขยายให้ เอฟ ซี แปดห้าเด้อครับ เอฟ ซี แปดเก้ากับแปดห้าครับ นี่แหละครับ เอาครับผมเปิดเป็นแนวทางเนาะครับเนาะให้
ไปเก่าหาบ่
ผู้แสวงโชคนักทำบุญเพิ่นมา ทำบุญครับ แปดเก้ากับแปดห้าครับ
แม่นี่เรื่องว่า
ขอโทษนะครับ บ่าวแอมรถทุ่งครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม
YouTube บ่าวแอมรถทุ่ง
ตัวเลขที่จุดถูกได้นะคะศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ขั้นฐานเพจกับเพจบ่าวแอมรถทุ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ช่อง YouTube ไปช่อง YouTube
ศูนย์หกหนึ่งนะคะเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลข ธรรมผู้พระเจ้าค่ะท่านผู้ชมเลขธรรมผู้พระเจ้า ได้เลขสามหกสามหก แปดเก้าแปดห้าแล้วก็จุดถูกเลยศูนย์หกหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภนะคะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใครเขาล้าน คนงานพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  นี่เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ